แน่นอนว่าโควิด สิบเก้า ที่ระบาดมาโดยเฉพาะรอบ สาม ยาวนานและรุนแรงนะครับส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยในไตรมาส สาม เนี่ยติดลบไปเลยแต่ว่าทางสภาพัฒน์เองยังมองในแง่บวกค่ะว่าทั้งปีนี้อาจจะเป็นบวกได้ ถ้าเกิดเรามีสถานการณ์โควิดที่ไม่รุนแรงไปมากกว่านี้หลังจากมีการผ่อนคลายมีการเปิดประเทศกันครับ นายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์เผยว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาส สาม ปีนี้ขยายตัวติดลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับช่วงไตรมาสเดียวกันของปีก่อนหน้าที่ขยายตัวได้ถึง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นผลจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงและเป็นวงกว้าง อย่างไรก็ตามคาดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะยังขยายตัวได้ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากแนวโน้มการแพร่ระบาดที่ปรับตัวดีขึ้นจนทำให้มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆรวมถึงการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยภาคการท่องเที่ยวคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากกว่า สองแสน รายสร้างรายได้ให้ประเทศประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท ส่วนแนวโน้มเศรษฐกิจปีหน้าปี หกห้า คาดว่าจะขยายตัวได้ที่ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการฟื้นตัวของกำลังซื้อในประเทศและภาคการผลิต ประกอบกับการระบาดของโควิด สิบเก้า คลี่คลายลงการท่องเที่ยวค่อยๆฟื้นตัวจากการเปิดประเทศ ส่วนมูลค่าการส่งออกคาดว่าจะขยายตัว สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ